ที่เห็นอยู่ตรงนี้ก็จะเป็นดอกของว่านนะคะ การเลี้ยงว่าน การเลี้ยงว่านในแต่ละชนิดนะคะ มันก็จะต้องมี มีดอกออกมานะคะ บางชนิดมีดอกลักษณะนี้นะคะ อย่างตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้คือดอกของว่านเสน่หานะคะ ลักษณะเป็นแบบนี้คือครูไปผึ่ง ไปผึ่งลมให้แห้งแล้ว ทีนี้เราก็จะนำดอกของว่านไปใช้ประโยชน์นะคะ ก็จะไปเป็นหนึ่งใน ในการทำสิ่งที่เป็นมงคลนะคะ ะก็อย่างนี้แต่ต้องให้แห้งก่อนนะคะ ไปใส่ในน้ำมันจันทร์หรือน้ำมันที่เราจะนำว่านชนิดนี้ใส่ลงไปนะคะ ก็เราต้องเอาไปผึ่งลมให้แห้งก่อน แล้วก็ใส่ในน้ำมันจันทร์เพื่อที่เวลาเราจะออกไปค้าไปขายนะคะ เราก็เอาตัวน้ำมันอันนั้นแหละนะคะ แตะที่หน้าผากนะคะ หรือจะพูดสิ่งใดก็จะเป็นเมตตานะคะ ก็จะเป็นดอกของว่าน ตัวนี้จะเป็นดอกของว่านเสน่หานะคะ ซึ่งครูจะสอนพระคาถาในการกำกับว่านชนิดนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าตัวนี้คือดอกดอกของว่านเสน่หา ก็จะมีดอกของว่านเสน่หามหาเสน่ห์สาวหลงนะคะ ตัวนี้ก็จะเสริมเมตตาได้อย่างดีนะคะ ครบสามอย่างนี้ก็จะใช้อยู่ที่หน้าร้านนะคะ เรียกลูกค้ามาให้เราอย่างไม่ขาดสายนะคะ ดอกของว่านมงคลในแต่ละชนิดนะคะอ่าอันนี้ก็คือดอกของว่านเสน่หานะคะ ซึ่งอ่าตัวนี้ลักษณะต้นของเขานะคะ ตัวนี้ก็ต้นของว่านเสน่หาก็จะเป็นแบบนี้นะคะอ่าอันนี้คือนี่คืออ่าลักษณะต้นของว่านเสน่หา แล้วเมื่อกี้เราเก็บดอกออกมา ทีนี้การที่เราจะเอาดอกพกพาติดตัวนะคะ ไปในที่ต่างๆ เพื่อการค้าการขายนะคะ เราก็จะต้องมีพระคาถาอ่าสำหรับผู้ที่ชอบนะคะ ผู้ที่ชอบก็หยุดดูได้ แต่สำหรับผู้ที่ไม่ชอบไม่เชื่อในเรื่องนี้เลื่อนผ่านได้เลยนะคะ เรื่องอ่าพระพระคาถามงคลเป็นคาถาโบราณนะคะ ที่จะใช้สวดกำกับว่านนะคะ ก็ตัวนี้อ่าก็ให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ พอตั้งนะโมสามจบเสร็จตัวนี้อ่าก่อนที่เราจะนำว่านเหน็บใส่กระเป๋านะคะอ่ะอันนี้นะคะก่อนที่เราจะนำดอกของว่านที่มีฤทธิคุณทางด้านเสริมเมตตานะคะ เสริมเมตตาค้าขาย เสริมเมตตามหานิยมใส่กระเป๋านะคะ จะใส่ที่กระเป๋าเสื้อ หรือใส่ที่กระเป๋าสตางค์ของเราก็ได้เหมือนกันนะคะ อันนั้นพอเราจะใส่เข้าไปที่ กระเป๋าสตางค์หรือกระเป๋าเสื้อเพื่อจะเสริมเมตตานะคะเสริมเมตตาเรียกลูกค้านะคะหรือจะ เรียกทรัพย์นะคะก็ให้ตั้งนะโมสามจบแล้วท่อง นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะนะโมพุทธายะอีกสามจบนะคะแล้วก็ท่อง นะมะพะทะ จะพะกะสะ นะอุอุนะเตชะสุเนนะมะภูจนาวิเวนะคะอ่ะก็คือให้ท่องบทนี้อย่างน้อยสามจบนะคะสามจบขึ้นไปท่องมากกว่านี้ได้ยิ่งดีนะคะเสร็จแล้วเราก็เอาไอ้ตัวดอกของว่านหรือจะเป็นใบของว่านก็แล้วแต่ใส่ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋าสตางค์ของเรานะคะอันนี้ก็จะ ช่วยในเรื่องของดึงดูดลูกค้านะคะดึงดูดโชคลาภเงินทองมาให้กับผู้ที่มีว่านชนิดนี้อยู่นะคะเป็นจะเป็นว่านดอกของว่านต่างๆนะคะดอกของว่านสาวหลงดอกของว่านมหาเสน่ห์ดอกของว่านเสน่หานะคะหรือจะใบเป็นใบของสาลิกาลิ้นทองต่างๆนะคะที่มีฤทธิคุณทางด้านนี้ก่อนจะนำใส่กระเป๋านะคะก็ให้ท่องบทนี้แหละนะคะก็ลองทำกันดูนะคะเป็นพระคาถามงคลอีกหนึ่งพระคาถานะคะพระคาถาศักดิ์สิทธิ์ที่มีมาแต่โบราณนะคะใช้ในการเสกกำกับว่านนะคะเป็นว่านเสริมเสน่ห์เสริมเสน่ห์เมตตาต่างๆใช้พระคาถาตัวนี้ได้หรือจะเวลาเราจะนำเงินใส่กระเป๋าเราก็ใช้บทนี้ในการสวดในการท่องได้อีกเช่นกันนะคะสำหรับพระคาถานี้ครูได้เขียนเอาไว้นะคะครูได้เขียนเอาไว้ด้านบนวิดีโอแล้วนะคะผู้ที่ต้องการจะสวดจะท่องก็อ่านตามนั้นได้เลยนะคะเป็นพระคาถาศักดิ์สิทธิ์อีกหนึ่งพระคาถาในการเสกกำกับว่านต่างๆนะคะว่านมงคลก็เลือกเอานะคะว่าเราถูกจริตกับ พระคาถาไหนใช้พระคาถานั้นนะคะหรือจะท่องสั้นๆว่านะโมพุทธายะนะโมพุทธายะนะโมพุทธายะอย่างเดียวก็ได้เหมือนกันนะคะสั้นๆแต่ครอบคลุมหมดเลยตัวนี้นะคะหรือจะที่ครูให้ไว้เยอะนะคะก็จะมีพระคาถามหาลาภ พระคาถาบูชาเงินทองใช้ได้นะคะใช้กับว่านได้ว่านมงคลเลือกเอานะคะว่าเราถูกจริตกับพระคาถาไหนนะคะก็ใช้กับว่านแต่ถ้าเป็นว่านพวกนี้ อย่างที่ครูถือนะคะ ถ้าอย่างที่ครูถือคือว่านเสน่หาถ้าเสน่หาตัวนี้จะเกี่ยวกับเมตตาโดยเฉพาะเมตตามหานิยมโดยเฉพาะนะคะก็เกี่ยวกับรักรักหลงหลงเมตตานะคะจะใช้ค้าขายได้จะใช้ในการที่ ออกไปข้างนอกติดต่อธุระเจรจาต่างๆอันนี้ได้ให้ผู้ที่พบเห็นเรามาเมตตาเรานะคะก็จะครบสามอย่างก็คือจะตัวนี้มหาเสน่ห์เสน่หา และก็จะมีอีกหนึ่งชนิดก็คือสาวหลงนะคะสามชนิดนี้ให้ตั้งไว้หน้าร้านก็จะใช้แทน พระแม่นางกวักได้เลยนะคะจะกวักลูกค้าเข้ามาหาเรานะคะเอาละค่ะวันนี้นะคะก็ได้อีกหนึ่งพระคาถานะคะลองนำไปสวดไปท่องดูนะคะสำหรับเรื่องว่านนะคะใครที่ตามหาว่านเสน่หามหาเสน่ห์นะคะและสาวหลงนะคะครบสามอย่างสามอย่างนี้นะคะครบสามอย่างนี้นะคะครูมีจำหน่ายนะคะในราคาสามร้อยเก้าสิบเก้าบาทคือครบสามว่านเลยถ้าจะใช้ในทางเมตตานะคะก็คือเสน่หา มหาเสน่ห์สาวหลงนะคะก็จะครบสามอย่างนี้เลยถ้าสนใจว่านก็ติดต่อครูมานะคะอ่าประมาณนี้เนาะวันนี้ อ่าสำหรับไลฟ์นี้นะคะก็คงจะจบ เท่านี้เรื่องพระคาถาปลุกเสกว่านบูชาว่านที่ inbox เข้ามาถามครูนะคะว่าในเรื่องของเมตตาก็จะใช้คาถาบทนี้ได้นะคะทั้งเมตตาด้วยแล้วก็เรียกทรัพย์ด้วยนะคะ มีใครจะถามเพิ่มเติมไหมในวันนี้นะคะสำหรับเรื่องไม้มงคลส่วนใครที่จะเสริมอาชีพ ทางด้านนี้นะคะสามารถนำว่านชนิดนี้ไปปลูกเอาไว้นะคะใส่กระถางหรือจะลงเอาไว้ที่ข้างๆบ้านของเรานะคะได้เลยเพราะว่าว่านชนิดนี้ก็จะสามารถสร้างรายได้ให้เราได้นะคะเป็น ว่านมงคลข้างบ้านที่เราสามารถนำมาสร้างรายได้ได้สำหรับผู้ที่จะเสริมอาชีพทางด้านนี้นะคะก็ทำได้ผู้ที่จะเอาไปปลูกเสริมมงคลก็ได้อีกเหมือนกันนะคะก็เอาที่เราสะดวกและความประสงค์ของเรานะคะจะเสริมมงคลหรือจะต่อยอดสร้างรายได้ก็ได้เหมือนกันนะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ใครสนใจเรื่องว่านทักมานะคะใครจะเอาไปปลูกหรือเอาไปเสริมมงคลด้านต่างๆก็ทักมาแล้วกันเนาะอ่านะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ